Boss Toilet เอ้ยเราก็ได้ Boss Toilet มาแล้วนะครับ แต่ Volcanic Titan เนี่ย ยังไม่ได้เลยนะฮะ แต่ไม่เป็นไร เรามีสปอนเซอร์ผู้ใจดีอยู่นะครับ บอก th.com เฮ้ย 99 บาทว่ะทุกคน Volcanic Titan เดี๋ยว Volcanic fuck เฮ้ย ถูกจริงอื่นก็แนะนำช่องทางการเติมเงินกันก่อนนะครับ แนะนำว่าเป็นกริปนะครับผมใส่ซองนั่นเองนะฮะ วิธีการเติมก็อยู่ตรงหน้านี้หมดแล้วส่วนวิธีการใส่ซองนี้ก็จะโดนแคปภาษีเนี่ย0%นะครับผมไม่มีมูลค่าเพิ่มนั่นเอง ตรึง หลังจากนั้นก็กดคำสั่งซื้อได้เลยครับ ส่วน ID ตรงนี้ก็ดูกันให้ดีๆด้วยนะครับ ไม่ใช่ชื่อที่อยู่ด้านบนนะฮะ จะเป็นชื่อที่มีแอดอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับ อย่าใส่ผิดกันนะจ๊ะ ไม่งั้นตัวละครจะไม่เข้าไปใน ID ของคุณ <laughs> เฮ้ย ID อะไรวะเนี่ยลืม ออกคำสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อย ของก็จะมาในจดหมายนะครับผมไม่ได้เข้า ID แล้วนะฮะในเกมนี้ เพราะว่ามีการส่งแบบจดหมายด้วย แหลมๆแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมฮะ เฮ้ย ได้มาแล้วโคตรง่าย <laughs> หา Volcanic ภายใน3 นาที ตัดมาใน Boss Toilet ในการต้นเกมครับ โอ้ย เอาเรื่องอยู่นะ ด้วย damage 1,500 ตี 0.5 ระยะค่อนข้างโอเค เมื่ออัปเกรดไปแล้วก็จะเป็น 7,500 เป็นระยะ 40 โจมตี 0.5 เหมือนเดิม ก็ระยะโอเคเหมือนเดิมฮะ และที่สำคัญเลย ตีรัวขนาดนี้ต้นได้สบายแห่งๆ ในราคาค่าวางที่ 1,000 ก็โอเคครับ ส่วนพี่ Volcanic เขาไม่ธรรมดาฮะ เมื่อวางเขาลงไปแล้วเนี่ย เขาจะมี เฮ้ย แท่งภูเขาไฟงอกมาจากด้านหลังด้วยนะครับผม อะไรครับเนี่ย นี่มัน volcano นะครับ แท่งภูเขาไฟและเลือดไม่ธรรมดาครับ เหมือนจะติดเผาด้วยปะ เมื่อชนแล้วโดนเผาไหม ไม่รู้ แล้วก็มี skill กดงอกออกมาอีกด้วย เออทำอะไรได้ฟ้าเนี่ย skill กดให้ตายเถอะ <laughs> ยังไม่รู้เลยว่า skill กดทำอะไรได้ ผมคิดว่ามันตึงแล้วกันนะครับ แต่ damage นี่ไม่ใช่เล่นๆเลยฮะ โคตรแรง Volcanic อัพตันครับ ด้วย damage 328,800 เชี่ยโคตรแรง หรือกำลังมองหา map Skibidi Toilet ก็มีด้วยเช่นกันนะครับ บอกคำเดียวว่ามีทุกตัวในเกมแล้วล่ะครับนอนนโคตรเยอะกำลังเข้าเว็บไปดูกันได้นะครับ มีทุก map มาบอกเลย